ใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพี่เจมส์นะครับนะถ้าใครไม่กดนี่ใจร้ายมากเลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
พี่ครับพี่ครับหนูไม่มีเวลาเล่นแต่อยากเวลสูงๆต้องทำไงครับอ๋องั้นนี่เลย Easy Farm บริการฟาร์ม map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรโกน King Pip และ map อื่นๆอีกมากมายแถมราคาถูกใจอย่างแน่นอนสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะหนูสวัสดีมารุช็อปร้านดีที่ใครๆก็รู้เพราะเขามีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และกดผลปีศาจและ game pass ของ map Blox Fruits และบริการอื่นอีกมากมายราคาถูกแอดมินตอบไวบริการดีต้องที่นี่เลยมารุช็อปบ็อกบ็อกบ็อกด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ที่รวดเร็วและยังให้บริการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรจาก map อนิเมะมาเนียถ้าหากท่านใดสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการรับกดผลและ game pass ของ Blox Fruits ในราคาที่โคตรจะคุ้มสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่นี่เลยกันแมนช็อปเอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับก็มาอยู่กับพี่นะครับ Jamemy กับผมวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเกรียนคนโดยผลบาร์กี้เนี่ยไปทำการลากค่าหัวกันครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าผลบาร์กี้เนี่ยสายดาบไม่ชอบใจแน่นอนครับผมซึ่งวันนี้พี่ก็เอานี่ไปเลยชาร์กแมนนะครับแล้วก็เอาเป็นโพวีสองไปครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าโพกับชาร์กแมนเนี่ยโคตรโกงโคตรแรงครับผมนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่เนี่ยจะฆ่าใครได้ไหมทุกคนซึ่งก่อนไปดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ไปเชียร์ทุกคนคลิปนี้ขอสักห้าร้อยแล้วกันนะทุกคนนะโอเคถ้าเองกดกันแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาหาล่าค่าหัวหาเกรียนคนกันเลยดีกว่าพี่อยากจะรู้ว่าจะมีคนจับได้ไหมทุกคน อยากจะรู้จริงๆเลยว่าจะมีใครจับพี่ได้ไหมนะปึ๊บปึ๊บมาเดี๋ยวขอ set spawn แป๊บนึงนะครับ เฮ้ย พี่เจอน้องเกอร์ว่ะทุกคนเจอน้องรักพี่ เจอคนใน clan พี่วะเดี๋ยวเกรียนคนใน clan ดีไหมเนี่ย เอาไหม น้องเกอร์สิบเจ็ด เอ็ม แล้วเหรอเนี่ยโอ้ โหดกันจังเอางี้ดีกว่าแต่เกรียนคนใน clan ดีกว่ามามามา <laughs> หวังว่าน้องเกอร์จะไม่รู้นะครับเออ หนึ่งหนึ่งมาน้องเกอร์มา หนึ่ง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  <laughs> โอเคมา <laughs> น้องเกอร์เสร็จโจแน่สามสองหนึ่ง let's go เดี๋ยวทำการเอาแอร์ไลน์ออกก่อนนะครับเอาออกแล้วเหรอ อ่า นี่น้องเกอร์ <laughs> น้องเกอร์น้องเกอร์โดนไปหนึ่งทีสลังฮิโยเลยโอ้ น้องเกอร์ โอ้ เกือบตายน้องเกอร์เกือบตาย <laughs> โดยพี่เจมส์ใช้ผลบักกี้ในการลากค่าหัว น้องเกอร์มีดุ้งขี้อ่ะ เฮ้ยน้องเกอร์โหดจังวะนี่ไงเอาไปหนึ่งทีน้องเกอร์ครึ่งหลอดนะครับน้องเกอร์อู้จะแตกเหมือนกันนะน้องเกอร์โหดเหมือนกันนะเนี่ย น้องเกอร์โหดมากเลยนะถ้าไม่โหดจริงคงจะไม่เออสิบ เอ็ม หรอก ซึ่งพี่นี่ก็ไม่เล่นโพมานานทุกคนนะแต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างครับผมนะโอ้น้องเกอร์น้องเกอร์ <laughs> น้องเกอร์บอกว่าอีหยังวะ พี่ว่าน้องเกอร์คงจะรู้แล้วทุกคนนะว่าพี่ใช้เออเป็นเออผลบาร์กี้นะครับแต่น้องเกอร์เขาก็ โอ้โหเจ็บเจ็บ ผมไม่โดนจิบหายพี่โดนแทนทุกคนพี่โดนแทนครับน้องๆพี่โดนแทนนะครับน้องๆอุ้ยหลบก่อนหลบได้ หลบไม่ได้แต่เกือบแตกเกือบแตกแล้วพี่ก็จะแตกเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าน้องเกือบฆ่าพี่ได้บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ ใช้แค่หมัดฆ่าพี่โคตรสุดเลยน้องเกอร์ นี่ไงน้องเกอร์แตกแตก <laughs> น้องเกอร์พี่ขอโทษนะครับน้องเกอร์นะ <laughs> พี่ว่าพี่โดนน้องเกอร์อันนี้แน่เลยอ่ะด่าเลยทุกคน sorry ไอ้โอ้ ลูก clan ต้องด่าพี่อย่างนี้เลยนะครับนะ sorry sorry <laughs> โดนคนใน clan ด่าเลยทุกคนโอ้โหน้องเกอร์เองก็ด่าพี่แรงไปน้องชายก็ทำเพื่อความขำนะครับน้องเกอร์นะถึงเองจะไม่ขำก็เถอะนะ งั้นเดี๋ยวพี่ย้ายเซิร์ฟก่อนดีกว่าทุกคนนะไม่งั้นเดี๋ยวน้องเกอร์ตามมาด่าพี่ใน Discord นะทุกคน yes ครับผมโอเคทุกคนพี่ทำการเข้าเซิร์ฟที่สองมาแล้วครับผมนะซึ่งเซิร์ฟเมื่อกี้พี่ก็โดนน้องใน clan ด่าแบบ โอ้ย ด่าอย่างนี้ไม่ต้องเคารพพี่แล้วมั้งน้องชายเอ้ยมาเดี๋ยวเรามาหาเกียนคนเซิร์ฟนี้ดีกว่าแต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยต้องบอกว่า คนมันหายไปไหนกันฟะ เดี๋ยวไปท้าน้องหนึ่งหนึ่งดีกว่ามาเรือไอ้เต้าท้าหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวไหมเนี่ยเออหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งดูซิจะมีใครเล่นกับพี่ไหมทุกคน สุ่มผลให้หน่อยสุ่มไปแล้วว่าสุ่มไปแล้วครับ สุ่มเอ่อไปแล้ว ครับมันสุ่มไปแล้วครับอ่ะน้องชายพี่ขอโทษนะครับ เนี่ย มันสุ่มไปแล้ว เดี๋ยวเออ ใช่แล้วใช่ใช่ ใช่ หนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งไหม เอ้ยเขาถามพี่นายสันดาบไหมพี่ว่าไอคนนี้อาจจะเหมือนพี่นะครับนะเล่นเป็นผลบาร์กี้ทุกคนนะ <laughs> เอาว่ะทุกคน เอ่อผลอะไรไม่บอกนะครับน้องชายมา สามสองหนึ่ง let's go มาเอาเลย <laughs> ไม่บอกผลหรอกบอกไปเดี๋ยวเองก็รู้ทันเสียจ้าไอ้หำน้อย เอาเว้ยขอค่าให้แล้วกันทุกคน โอ้โห ชุดเดียวมันแสงเกือบแห้งนะครับน้องๆเอ้างี้เหรอยืนนิ่งก็แตกอะครับน้องชายเอ้าไม่แตกเหรอเอ้าเฮ้ยเฮ้ยโรคลากซิมเบ้ซิมบาเบ้ทุกคนโรคลากซิมบาเบ้ครับผมเอางี้ก็แตกอะครับโอเคเรียบร้อยบ๊ายบาย เสร็จโจรเลยหนุ่มน้อยเอ้ย คือเมื่อกี้เขาเล่นไม่สายผลนะทุกคนเขาก็ตีพี่เข้านะครับแต่ก็ ด้วยอานุภาพความแรงของโพวีสองนะครับชุดเดียวเกือบแตกนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครกล้าหัวนอนเนี่ยชุดเดียวแตกนะเอาเฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่เอ็งไปทำร้ายเขาทำไมอ่ะเฮ้ย มานี่เลยเอาเฮ้ยเขาเขาเลือดน้อยเหรอเอาเฮ้ยผลสั้นโอ้ทุกคนไม่โดนสั่นนะครับน้องๆ เจอสั่นแต่ขอเปลี่ยนเป็นแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหมขอเปลี่ยนได้ไหม เจอสั่นไม่เอาแล้วเจอสั่นสายบาร์กี้มันช่วยไม่ได้ทุกคน เจอสั่นบาร์กี้มันทำอะไรไม่ได้มา ต้องเจอกับผลสักหน่อยมานี่เลย บึ๊บดูมา โอ้โหแล้วสั่นโคตรแรงทุกคน แล้วสั่นโคตรแรงครับน้องๆผลสั่นรู้ไหมว่ามันมันแรงแค่ไหนเอ็งรู้ไหมมันแรงแค่ไหนนี่ไง เอาไปกินนะหนุ่มน้อยนี่ไง โอ้โหสั่นแบบสั่นเจอโพวีสองก็แบบเลยว่าดุ้งขี้เหมือนกันครับน้องๆนะ เจอโพวีสองไปแบบชุดเดียวเกือบแตกนี่ไงแตกไหมล่ะเอาเรียบร้อยเลย <laughs> ไม่มัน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 แตกง่ายจังอะอุ้ย มีคนมาอีกแล้วเหรอเอาคนนี้จะเอากับพี่ใช่ไหมได้เลยคนนี้เล่นเป็นสายดาบนะครับน้องๆสายดาบต้องเจอนี่เลย <laughs> ผลบากี้เดี๋ยวเอามาก่อนครับผมนะเอาผลบากี้มาก่อนสิไหนว่าไหนว่าบากี้เอาอยู่นี่ เอามาเลยช็อปเอามาครับผมนะสายดาบต้องเจอนี่เลยไอ้หำน้อย โอ้มังกรมังกรยิงพี่โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มังกรยิงอย่างแรงนะครับทุกคนมา ช็อตนี้ก็บอกเลยว่ามั่วมันง่ายมากเดี๋ยวรอจังหวะที่เขาทำการเออ เอออยู่นี่นะครับ มันสั้น นี่ไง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 เอ้ยหนึ่งศพไหมล่ะอุ้ยเกือบแตกอย่าอย่าเรียบร้อยโดนสั่นเอาไปกินแล้วเนี่ยอุ้ยยังไม่แตกเกือบแตกแล้วเกือบแตกแล้วจะไปไหนจ้าเบบีของข้าจะไปไหนจ้าคนสวยสุดสวย สุดสวยจะไปไหนสุดสวยโอ้ นี่ไงนี่ไงโอ้โหเจออีกห้าพันสุดยอดมากครับผมนะอุ้ยมังกร มังกรเจ้านี่ชักจะเกินไปแล้วนะ ชักจะเกินไปแล้วนะครับมังกร เดี๋ยวรอมังกร นี่ไงมังกรนะอุ้ยโอ้โหไม่แตก อ้าวเรียบร้อยครับผมได้มาอีกห้าพันจุกรูสวยงามมากทุกคนมาเลยอ้าว คนนี้เจ้ากับพี่ใช่ไหมน้องชายเดี๋ยวรอทำการยืนนิ่งโอ้ยไม่นิ่งว่ะ ขอไม่เอ๊ะนี่ไงนิ่งแล้ว ไม่โดนเหรอโอ้โหว้าว พี่ว่าเขาเล่นผลบักกี้แล้วคนเนี้ยทำไมมันตีไม่ค่อยเข้าวะเอานี่นี่ไงอ๋อต้องเอาดาบตีดูนี่ดาบปึ๊บนั่นไงบักกี้ชัดเลยคนนี้ น้องคนนี้เล่นผลบักกี้เหมือนพี่นะครับถ้าคนนี้เล่นเป็นบักกี้พี่จะไม่สู้นะครับน้องๆเพราะว่ายังไงพี่ก็ตีเขาไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสู้กับคนนี้แทน เออเปลี่ยนบักกี้มากันเต็มเลยเหรอปึ๊บโอ้โห มาล่อมาล่อพระมานี่เอาพระพระเองพลาดแล้วเองพลาดแล้วพระเองพลาดแล้วพระเองพลาดแล้วพระ โอ้ยไม่โดนโอ้โหจะแตกแล้วจะไปไหนจะเบบีของพี่ จะไปไหนนะไอ้เต้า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 ตัวเหลือง เต้าตัวเหลืองจะไปไหนจะไปไหนจ้าเอามานี่เลยห้าพันห้าขอบคุณครับ นี่แน่ไอ้เต้าเอาไปหนึ่งตันมาปื๊สโอ้โห เลือดลดไปอย่างกระสายน้ำครับน้อง เดี๋ยวเอา skill X มาเดี๋ยวเองชะตาขาดแน่ไอ้หำน้อย นะไอ้หำน้อย จึ๊ดดื้อรอมารอก่อนรอก่อนรอเอา skill นะทุกคนเดี๋ยวรอข่าวทำการยืนนิ่งก่อนนะครับ เพราะอุ้ยนี่ไง โอ้ยใครมาต่อยพี่อะโถน้องชายเอ้ยเอาเป็นหนึ่งแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ้าว โดนแล้วทุกคนอ้าวมีคนใกล้ตายหนึ่งหน่วยครับผมนะน้องคนนี้ใกล้ตายหนึ่งหน่วยนะครับทุกคนเดี๋ยวทำการ รอน้องเขาพลาดนี่ไง โอเคได้มาหกพันเจ็ดสุดยอดมากเฮ้ยค่าหัวได้มารัวๆแล้วครับทุกคน ค่าหัวได้รัวๆเลยเย่โอ้ยมังกรมังกรเจ้าชักจะเหิมเกินไปแล้วนะมังกรนะ ข้าจะไม่ไหวกับเจ้าแล้วมังกรโอ้โหโอ้โหเซิร์ฟนี้อย่างนัวทุกคนแบบนัวมากครับน้องๆแต่ว่าก็มันนะทุกคนมันมาก อ้าว โอ้โดนมังกรทุกคนไม่โดนมังกร โอ้โหมังกรจะอย่างแรงเลยนะ เดี๋ยวขอจุกแป๊บหนึ่งทุกคนจุกแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ จุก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 มารอ skill นี่แหละ skill ไม่โดนอีกโถเอ้ย จับจับโดนไหมจับโดนไหมโดนอยู่จับโดนอยู่ อ้าวแตกไหมเนี่ยโอ้ยที่โดนจับโอ้โหโดนโดนสวน พี่ก็จะแตกเหมือนกันนะครึ่งหลอดนะทุกคน แต่ว่าพี่ก็ไม่อยากจะเออใช้ skill โพโมสวดแต่ต้องจับให้โดนก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ไง ดูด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 ไม่โดน เอาอย่างนี้โดนถ้าอย่างที่อย่างนี้โดนโดนก็แตกสิครับไอ baby ของพี่เอ้ยสวยงามสวยงาม เอาไหมเอาไหมน้องคนนี้เอาไหม คนนี้เล่นเป็นสายเออคนนี้เล่นผลบากี้นะครับพี่จำได้ตีไม่เข้านี่ไงตีไม่เข้าจริงด้วยเล่นผลบากี้นะคนนี้ ถ้าคนนี้พี่จะไม่สู้นะครับน้องๆก็ ก็ใช่อะไรกันเนี่ยไม่เอาอะไม่สู้หรอก วันนี้นาย เอ่อจริงๆก็ถือว่าหอมปากหอมคอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปนี้เอาตรงนะครับก็ใส่กันทั้งคลิปไปทุกคนนะก็ใส่ตั้งแต่เริ่มคลิปยันเอ่อปิดคลิปไปทุกคน ก็เป็นว่าถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ไปเสียมาทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าอ่าและก่อนไปเนี่ยถ้าคลิปนี้นะครับพี่ทำการเปลี่ยนผลบ่อยสลับผลบ่อยก็ต้องขอโทษนะครับผมนะพี่ก็เปลี่ยนผลตามสถานการณ์นะครับนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนครับผมนะสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า